สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ เอา พามาอัปเดต โอ้จานุ ดึง slope ไหม มาดูความคืบหน้ากันหน่อย โนโน ลงไปตักดินก่อนไป เออ ไป อันนี้เอาไว้ทำทีหลัง เดี๋ยวลงไปตักดินก่อนครับ อันนี้เดี๋ยวไว้ทำทีหลัง โอ้ ฝีมือไหม เปี้ยเลย ไม่ธรรมดาครับ กระบี่มือหนึ่งชายใหญ่ กับ อาจารย์ออส <coughs> กระบี่มือหนึ่งโทหนึ่งครับ เดี๋ยวให้อาจารย์นุลงไปตักดินก่อนครับท่านผู้ชม <coughs> ตักแค่นี้ก็ได้นี่ เอ๊แนวมันจะเบี้ยวเลยเด้นี่ อาจารย์นุนี่ มันต้องอยู่นี่ดิ งานก็เหลือเอาดินออกครับเนี่ยเอาดินนี่ออก เอาช่วงแรงๆนี้ลงไปตักดินก่อน อันนี้ฝนตกยังค่อยมาทำ โอ้ <coughs> ตาไปไหน ฮะ ไปไหน มาดูบ่ อ๋อ ตาแกมาดูรถครับ เอาเดี๋ยวไปตักดินคู่กับอาจารย์ออสก่อน ไปช่วยกันไปช่วยกัน ผมมัวแต่ไปทำธุระอยู่เมื่อกี้ มัวแต่ไปเคลียร์เรื่องทางเรื่องอะไรครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เอาดินมาตา มีที่เทดินมั้งบ่ <laughs> ตาผมไม่มีเงินจะซื้อตา เออ ทำไมไม่มีเงินจะซื้อเนาะเงินนี่อยู่ไหนหมดเงินน่ะ หายากถึงเงินนี่ <coughs> อ๋อวันนี้หกล้อมาเพิ่มครับ เฮ้ยฮิโนเมก้ามาจากไหนอ่ะ โอ้ คันใหม่ที่ต่ออู่ชายใหญ่หรือเปล่า โอ้ดูอ่ะ เปี้ยเลยไหม ฝีมือไหม เปี้ยไหมครับเปี้ยไหม เปี้ยเปี้ยเลย โอ้อาจารย์ออสเขาจงทางขึ้นไว้ตรงนี้ อีฮิโนเมกากันนี่มาจากไหนฮะ โอ้เปียเลยสโลปไหม ตรงมุมไหม ให้ตายสิ มันสุดยอดไปเลยอ่ะ อ้าย <coughs> ฮะ จานโอวิ่งมาจากทางไหนนั่นน่ะ เอา คราวนี้เราก็จะจกดินอย่างเดียวเลยครับ อันนี้วันไหนฝนตกจังค่อยมาขึ้นมาดึงสโลปแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้จัดอดตักไม่ทัน สิบล้อก็วิ่งหกล้อก็วิ่ง นี่ไง โอ้มาร์คทูไม่ธรรมดากันเด้ จวดคือกันเด้มาร์คทูนี่ ไม่ธรรมดาเด้ นี่เบิ่งดู มาร์คทูร้อย เมื่อกี้ไม่หนีกันครับ กี่ไม่หนีกันเท่าไหร่ ดูเหมือนมันจะลึกกว่าแล้วนะฝั่งเนี้ยนี่มันสูงอยู่เนี่ยนี่ระดับมันต้องอยู่นี่นี่ ระดับที่เจาะจริงๆอยู่ตรงนี้ครับ จานเอาขึ้นหน่อยเด้อ โอ้ยมันจะต่ำลงแล้วนะนะ เออตักสองคันนี้น่าจะไปเร็วอยู่หรอก อ้าย บักแต้มไปทางไหน โอ้ โอ้ โอ้แรงแรงแรง จานโอก็น่าจะลงมานี่เลยเมื่อกี้นะ ไปจอดรอข้างบนก็ปิดทางซะแล้ว ทำงานไม่หนีกันเท่าไหร่ครับ เอ็ดออดเอ็ดออดเอ็ดออด ตอนนี้รถดำวิ่งอยู่ที่เจ็ดคันแล้วครับหกล้อ ลอยลอยลอย เอามาดูครับ เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ เอาไอ้ธงวิ่งมาจากไหนนะ ธง เอ็งวิ่งมาจากทางไหนน่ะนะ เฮ้ยเฮ้ยระวังชนตูดกันเด้อ ดูครับฝีมือการสโลป เดี๋ยวถามไอ้ธงก่อนมันวิ่งมาจากทางไหนเมื่อกี้ ลง เดี๋ยวลงไปข้างล่างก่อน ไปคุยกับไอ้ธงก่อน นี่จะลงไปตรงนี้แหละ ไป เฮ้ยวิชาตัวเบา ฮะ วิชาตัวเบาวิชาตัวเบา อันนี้วิ่งไปทางไหนเนี่ย ฮะไปลงนู่นบ่
นี่เทในหมู่บ้าน
เอาอยู่นู่นครบแล้วบ่
เขาวิ่งเขาไม่วิ่งทางนี้ดิ
ฮะ เอาก็วิ่งอ้อมไปนี่ไง
เขาเขาวิ่งอ้อมคนอื่นเลยแหละ
ไปเทนู่นอ่ะ
เออเขาวิ่ง
แล้วทำไมรถเปล่าไม่มานี่ รถ
เอาไป
พี่มาทางไหนรถเปล่า
ก็มาทางนี้แหละ
มาทางวัดเนี่ยนะ
ไม่เทงานในบ้าน
เอาแล้วใครไปเทฟาร์มหมู ฟาร์มไก่
ก็สี่คันเนี่ย
เหรอ
คนนี้บอกว่าเขาสองคันเทจะมีงานนี้เลย
ไอ้นนท์ล่ะ เอามาดูโทธงขึ้นตรงนี้ ขึ้นแบบสบายๆไหม สไตล์โทธง นี่ ขึ้นสบายๆสไตล์โทธง ทำทางใหม่หน่อยนุทำทางใหม่หน่อยดิ ผมว่าระดับตรงนี้มันลึกนะนี่นี่ตรงเนี้ย แอ่งนี่มันลึก นี่ก็ลึกไปเลยเด้นี่ เออซ้ำนี่พอดีเลยนี่ ซ้ำนี่พอดี ซ้ำนี่นี่ ซ้ำนี่พอดีเลย ตรงนี้ แต่ดินมันปลิ้นด้วยนี่ ซอสไปถึงบ้านแล้วครับทำนี่เด้อ ทำนี่แหละพอดีแล้ว <coughs> นี่เสียงนิ่มไหม มาร์คทูไม่ธรรมดา จานุไปเกาทางอยู่ครับ เกาทางใหม่เกาทางใหม่ เออ แข็งหมดล่ะ มือหนึ่งชายใหญ่ ตักไม่หนีร้อยยี่เลยคันนี้ไหม <coughs> เอตัดไหมอาจารย์ เอตัดไหม เอตัดไหม ฮะ เอตัดไหม ตัดอยู่บ่ เย็นไหม เย็นกว่าซอสบ่ เย็นกว่าซอสไหม บ่ <coughs> มันก็ตักเลยเลยเนาะ เมื่อกี้อุ้มดีๆเนาะ วางมันลึกเกินเด้อเอาเสมอเสมอมาหน่อย อ่ะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับท่านผู้ชม ก็เหลือไปทางนี้แล้วก็ไปนู่น ส่วนทางนู้นก็ดึงเกาๆเอาเต่งๆเอาก็จบแล้วงานนะ ไม่ได้ยาก เดี๋ยวให้ดูกันเรื่อยๆครับอัปเดตให้ดูหน้างานเรื่อยๆครับเอาสวัสดีครับ